อบโอ่งพี่น้อง หนูอบโอ่งครับผมอู้ยคักแน่ สวัสดีคร
สัวัสดีครับผม
บ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขูสุคนครับบ่าววันแซ่บนัวมาแล้วครับเอาครับวันนี้บ่าววันก็ได้นะแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับผมกับบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินะครับข้างหลังเป็นป่าเย็นสบายลมพัดนะครับพี่น้อง บู๊ยได้ปิ้งหนูครับมาเมนปิ้งอบโอ่งพี่น้องหนูอบโอ่งเหลืองๆหอมๆปิดอย่างเดียวหนังหายครับผม ปลาทูหมานเมื่อเช้าครับไปใส่กับครับตีดพี่น้องโอ้มีแต่บักบิ๊กๆตับใหญ่ๆครับผมย่างเหลืองๆมาเมนย่างครับอบเหลืองๆหอมๆพี่น้องอบโอ่งนะครับนะนี่ครับผู้เป็นอบไห่บาวอามครับผม พี่น้องใส่กับแก้วนี่ครับพริกขั่วหอมๆครับผม จุ แก้วกินง่ายๆกันไปเลยนะครับบ่ตรงบ่ต่ำนะพี่น้องกับข้าวเหนียวอ่อนๆนะครับเอ้าบ่าวอามมันอยากฝากนะครับเป็นฝากช่องเพิ่นจังไดบ่ครับพี่น้องเอ้า
ครับฝากติดตามช่องเลยครับผมบ่าวอามครับอาร์มออดิโอนะครับผม ฝากน้ำเลยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งให้ผมติดตามให้ผมเลยนะครับ
เฮ็ดเกี่ยวกับอิหยัง
ผมเป็นต้นมากจะเป็นขายเครื่องเสียงครับถ่ายทำธรรมชาติครับผมอิหยังกระถ่ายครับผม
อ๋อแบบไทยทุกอย่างนะพี่น้องลงแบบสบายชิวๆครับผมผู้ใดอยากเบิ่งคลายเครียดกะเข้าไปติดตามช่องเพิ่นได้นะครับอาร์มออดิโอป่ะครับผมโอ
ครับ ครับผม ครับ ครับผมครับค้รับ
ยอันนี้ก็มีน้องฟุกนะครับน้องฟุกหวัดดีพี่น้องไปแล้วก็มีน้อง
สวัสดีครับ
อันนี้หมูฟุกบ่ช่างครับช่างครับ
ครับ
น้องซื้อไว้ยังไงครับผม
ชื่อฟุกครับ
ว่าฟุกคือกันบ่เดี๋ยวนี้เอามาแซ่บๆน้ำกันครับเข้ามาพี่น้อง
พวกอยู่มัน
กินน้ำกันหลายคนยังแซ่บครับหนูหาหกโตพี่น้องอบโอ่งครับผู้เดียวก็อยู่บ่เหมือนดอกครับมาน้ำกันหลายคนยังแซ่บฟุกเข้ามาตรงนี้เลยเอาพี่น้องเอายาวๆครับยาวเลย
ตัดเลย
แก่ข้าวจังหน่อยดิครับเนี่ย โอ้คักแน่
เบิ่งพี่น้องครับ
เว้ย
นี่ครับพี่น้อง
ไอ้เอาตัวนี้เลยนี่ครับมึงตับห่
นี
วานๆนี่ครับ พ่อแม่ฟุกไปดูอะไรจัดดิครับนี่
<laughs> เบิ่งครับ
ตัวใครตัวมันเลยนั่นน่ะ
โอ้โห
คุณเจ้าท่านไหนครับ
นุ่มๆครับ
รสดีมากเลย
ยอดครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
หวานมันมากเลย
อบโอ่งครับมันได้ความกรอบนุ่มครับ
หอมครับหอมมาก นี่ครับ
ใช่ไหม แซ่บ
ถ้ามักจีจัดก็ต้องจิ้มตัวเนี้ยไม่เค็มเค็มนวลๆหน่อย
ไม่ต้องจิ้ม สมกับที่รอคอยนะ
เป็นไงบ้าง
นุ่มอร่อยหอม ครับ สุกแบบงามครับสุกพอดีพอดีเบิดเลย
มาเที่ยวบ้านปีใหม่พี่น้อง กลับมานี่แหละครับก่อนกลับมาเลยจัดจักดอกกันครับ มันก็นัวดีแต่เนาะ
แม่นครับ
ตำบักหุ่งปะ เอาส้มตำปะ
ผมไม่มั้ง
ตำบักหุ่งกันเหนียว
มีผักพร้อมเด้อ ผักออร์แกนิกครับผม
มีส้มตำตำซั่วพี่น้อง มานี่น้อง นี่ครับตำซั่วครับ เอาบัตรไปคุยกับคุยยาวครับ นี่ครับตำซั่วนี่ผักครับผมผักสดๆ เอ้าอาม คุยไม่อามไม่ต้องเกรงใจเด้ เอ้ย นี่
ของแท้ครับ
ใส่ตำบักหุ่งกันนะ
หนังมันหายไปไหน
หนังไม่มี เขาว่าหนังออก
หนังมันลอกยาก
ไม่กินนานแล้วนะ
ติด เลยบ่ได้ฮอดหนังครับ
กินหัวเลย
ผมให้พี่อ่ะ ผมให้พี่ตัวนี้ไป
อ่า
ฟินมากเลยเนาะ เนี่ยตรงนี้อร่อยมาก
โคนหางอร่อย
ไม่ค่อยได้กินนะเนี่ย ต้องฝีมือ
น้าจะกลับสุดยอดไหมล่ะ
ยอดเลย หมัน
เมื่อวานมีน้องไปลองใส่ช่วงแดงๆนะครับ เราไปประมาณเด็ก30กลับได้พี่น้อง ได้มาเก็ตโตโคตรฝีมือเลยพี่น้องไม่อยากจะคุยครับผม จัดซะ อบโอ่งครับ
ในกรุงเทพไม่มีให้กินนะเนี่ย
ฟังเสียงกระดูกครับกรอบแห้งครับผม
เคี่ยวไปเคี่ยวมาฟันจะถอน
ละลายในปากเลยครับ
ตับครับ ที่มึงไปตับมันเสียบบ่
แซ่บแซ่บ
หมองเสียบอยู่หัน
เอาพี่เอาเลย
ตรงนี้อร่อยมาก
ตับ
เมียแก้วว่าตำหงเสียบเถอะวะ ฮะเมียตัวตำเสียบตัวนี้
ครับผมฝากร้านน้ำด้วยครับ ขายมาตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง
บ้านโคกน้อย
ครับผม
ลุกในกลุ่มมันก็ได้กลุ่ม
แมนแมน
กลุ่มโคกน้อยอ่ะ ตัวกับแชร์เขาในกลุ่มเลย
ครับผม ฟังเสียงครับ
หลานซ้ายครับผู้ใหญ่ครับ130 กิโลพี่น้อง นั่งเลยเอียงเขาหากันเอานั่งถ่วมบ่ได้ เต็มจอครับผม <laughs> น้องฟุก Channel ครับผมเนี่ย น้องฟุกว่าบนน้องฟุกเฮ็ดน้องฟุก Channel <laughs> นี่ครับพี่น้องขอบคุณหลายนะครับสำหรับพี่น้องผู้เข้ามาติดตามรับชมนะครับแล้วเข้ามาติดตามขอขอบคุณหลายๆครับมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมนี่ครับพี่น้องโอ้ยเหลืองอลามมาผม เนี่ย
แม่มา นั่งกิน
อร่อยมากเลย
ขอตัวหนึ่ง
ครับผม
ตรงหน้าตรงหางมันสุดยอดเลยอร่อย พี่สาวอยากน้ำครับมาขอตัวหนึ่งมันนะครับ <laughs> ไปอาลาดครับพี่น้อง
อดใจไม่ไหว
มันไม่ใช่เห็นของเขานะ เด็กไปเลยตัวหนึ่งครับ
ต้องมากิน หัว
ยอด
นี่ฟุกอ่ะ
ตัวบักใหญ่เลย
บ่วงบ่ขาดบ่ครับ ใหญ่ปะเนี่ย
ใส่ อันคันเร่งรถไหม นั่นแหละสองอันสองอันทบกันนะ
ของแท้นะครับ
ข้าวเหนียวฟุก
ของแท้ครับ
หอมมาก
หอม
น่าถือหมูหอมมาก เจ้านี่มันนัวเนาะ มาเติมน้ำปลาเพิ่ม นี่พี่น้องสุดยอด
ตับครับ
กกหางมันคือแซ่บแบบว่า ไปหาเอากกหางตัวนั้นก็ไปก่อนเนาะว่าหันเนาะ
สายแล้ว
เสียดายกกหางตัวเมื่อกี้เลยหักไม่ทัน
นี่หมักพริกไทยไหมเนี่ย
ไม่ใส่พริกไทยใส่เกลือกับผงชูรสเฉยๆง่ายๆเลยนะ หมักแบบไม่ง่ายนะไม่ได้ใส่แบบพริกไทย
แบบอบโอ่งแล้วมาจิ้มน้ำ จิ้มแก้วเนาะ คุกเนี่ย นี่ของไทยครับ นี่ไงนี่ไง
ตัวนี้ครับ หน้าตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยซัด
กินหัว
ปีนี้ในนี่เที่ยวที่สองพี่น้อง บาง30 มื้อบางกันได้ขัวยก มื้อนี้ได้กินย่างครับสมใจอยากครับปีละเที่ยวสองเที่ยวก็ยังดีครับผม
นี่ครับ
ได้กิน
อุดมสมบูรณ์ว่าไอ้อยู่บ้านครับ อุดมสมบูรณ์แห้งเนาะครับ
แน่นอน
อีกระปูก็ได้ครับ
คลิปหมู่บ้านมังกรนี่กินนี่ปู
ครับผม
ปูนะ เขาทา สดๆ เรียกว่ากินหนูสดๆเหรอครับ ผมทรงเป็นตะบไหวกันเลยสัตว์อบโอ่งซะ คักเนี่ย
เดี๋ยวปิดคลิปไม่ได้
เอาให้หมดนะสองตัวตัวนั้นสองคนน่ะ
ในบ้านครับผมนะครับ
ถึงน้ำแกง
<laughs>
ซื้อไอ้พี่เนี่ย ตะวัน
นี่ไงของน้ำมีอยู่
นี่
แม่ มา
นี่ไงเนี่ย
เนี่ยอันนั้นตัวรับผิดชอบเยอะ รับผิดชอบหมดตัวเดียวหมดอยู่
เริ่มเกี่ยงกัน
โอ้พี่จะกินอิ่มโอ้ยพี่จะกินเบิด
ตัวเดียว ตัวเดียวกินนั้นไม่หมดอยู่เลย
อืม
พวกเราสัตว์
บ่ทันมัว อ๋อถูก ตัวใหญ่แห้งพี่น้อง อืม
ก่อนกลับกรุงเทพ กินเขาแล้วก็กลับ ไปหาสู่งานต่อพี่น้อง บรรยากาศดีๆบ้านครับสงกรานต์หมดแล้วครับจังนี้ได้มาอีกทีหนึ่งบ่เนี่ย
ครับ โอ้ของแท้แห้งแซ่บครับหอม
เอาซี่โครง ซี่โครงอ่อน ซี่โครงกระดูกหนูอ่อนครับพี่น้อง มาจัดไปครับ ซี่โครงกระดูกหนูอ่อน <laughs> เขาทาครับหอม อบโอ่งก็ถือว่าเด็ดมากนะพี่น้อง อบอะ ถือว่าสุกกรอบดีขนาดครับผมถ้ามีหนังมันน่าหนังพี่จังเดียวมันไม่ได้หนังมั้งครับพี่น้อง หนังเขาหลอกเอาเห็นมียิ่งเขียวแกกๆพี่น้องเห็นปะ
ลอกก็ได้ครับ ลืมสูตรครับผม ลอกออกดึงโลกขนออกมันออกเบิดครับ ไม่บ่ได้หอดหนัง
ไปน้ำเทียน
ขัดเนี่ย
แซ่บส้มตำ หมูก็แซ่บ
อามนี่กินตัวหน่อยๆก็มูเต็งบ่หมดเป็นจังเทื่อเนาะ
คิดสูตร
อามนี่กินตัวหน่อยๆได้บ่หมดเป็นตักเถี่ย
กินก้อนหมูกินเบิดที่หลังหมูครับผม
โอ้ย เต้งเนี้ยตัวที่ตำบอกเพิ่งแซ่บปะ
ครับ
ครับส้มตำแซ่บอีหลี เนี่ย รสชาติใส่ได้เลยล่ะ ขายดีแท้แน่นอนไปเปิดร้าน
ครับผม ดูซี่โครงอ่อนอีหลีครับ
เอาใส่กันเนาะ
ก้อยนะครับผม
เกรงใจ <laughs> หักเลยครับเบี่ยงเลยครับปุ๊กเอาหัวไป
จัดเลยครับ
ชอบหัวมากเลย
อื้อหือ ให้ดูแค้ว ให้ดูแค้วไหม
ปุ๊กกัดตรงกระหม่อมเลยนะปุ๊กเอาแบบตรงกระหม่อมให้หน่อยดิคำหนึ่ง
แตกโปะแล้วครับ
พี่น้องครับ น้องฟุกสีดูดสมองนะพี่น้อง <laughs> เอาจริงไหมฟุกโอ้โหกัดตรงตาเลย หวานมันหัวกรอบ
ใส่
<laughs> กรอบขนาดครับพี่น้อง น้องฟุกจัดตรงตาเลยวะ บรรยากาศนะพี่น้องนะธรรมชาติธรรมชาติ เสียงแห้งๆนี่เสียงหยังหมูจับปะเสียงลมนี่ครับ ผัดใบไผ่สวดสวดสวดจังหน่อยนะครับหลับกวนจังหน่อย
เดี๋ยว อะไรอะครับ
ของชอบของชอบเลย
สมองหนูพี่น้อง ไม่ฟุกเอา ฟุกเดียว
อืม
เอาเลย มันสุกแล้วมันอบแล้ว
เอาให้นายกินเลย
เฮ้ย
ตัวเองเป็นคนแก่ก็ต้องรับผิดชอบดินี่แหละ โปรตีนนะวิตามินสุดๆล้วนๆ
ไม่เป็นไร
เลย
เอาเข้าคืนเอาเข้าคืนประกอบเข้าคืนครับ
ไม่เป็นไร
เบิ้งศพ
เอา โอเคครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับมันนี้กินข้าวแซ่บมานะครับกินกับน้องกับนุงนะครับโอ้กับบรรยากาศธรรมชาตินะครับ จังสี่ครับผมแซ่บอีหลีครับผมแซ่บหนูอย่างนะบางเหลือต้องหัวคอหลอกแกแหลกยิ่งเขียวก็แซ่บอยู่พี่น้องเอ้าพระพันขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับ พ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามาติดตามและเข้ามารับชมขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้องวันนี้บาวันกับทีมงานกับน้องๆกับสีลาพี่และน้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ